นิทานเรื่อง ลีอาและคนแคระแห่งดินแดนมหัศจรรย์ ก่อนที่จะไปรับฟังขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆตั้งอยู่ริมป่าใหญ่ ชื่อว่าเอลวานา ในหมู่บ้านนี้ มีเด็กสาววัย สิบห้า ปี ชื่อว่าลีอา เธอเป็นเด็กที่ใฝ่ฝัน อยากออกเดินทางผจญภัย ชอบอ่านเรื่องเล่าเกี่ยวกับดินแดนลึกลับ และสิ่งมหัศจรรย์ คืนหนึ่ง ขณะที่ลีอากำลังนั่งมองดาวอยู่บนเนินเขา เธอสังเกตเห็นแสงสว่าง แปลกๆ คล้ายทางเดินเรืองแสง ทอดลึกเข้าไปในป่า ความอยากรู้อยากเห็น พาให้เธอเดินเข้าไป ลีอาเดินไปตามแสงไฟ และได้พบกับถ้ำเรืองแสง ด้านในเต็มไปด้วยคริสตัลเปล่งประกาย เธอได้พบกับกลุ่มคนแคระเจ็ดคนที่กำลังขุดหาหินอัญมณี หัวหน้าคนแคระ ชื่อ กริมโบ พูดขึ้นว่า มนุษย์อย่างเจ้า มาได้ยังไงในถ้ำแห่งความลับนี้ ลีอาเล่าความฝันที่อยากผจญภัยและเรียนรู้โลกกว้าง คนแคระบางคนหัวเราะ แต่กริมโบกลับพยักหน้า ถ้าเจ้าอยากพิสูจน์ความกล้า จงเดินทางกับพวกเราไปยังหุบเขาเร้นลับ ที่ซ่อนอัญมณีแห่งหัวใจ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการผจญภัย กลุ่มคนแคระพาลีอาเดินทางผ่านสถานที่น่าตื่นตาตื่นใจ ป่าเห็ดเรืองแสง ที่มีเห็ดสูงเท่าตึก ส่องแสงหลากสี เวลามีลมพัด จะเกิดเสียงคล้ายดนตรี สะพานหินลอยฟ้า ที่ทอดยาวอยู่เหนือหุบเหวไร้ก้น ลีอาต้องเดินอย่างระมัดระวัง แต่คนแคระร้องเพลงช่วยให้เธอไม่กลัว แม่น้ำสีเงิน ที่ผิวน้ำสะท้อนแสงดวงดาวราวกับท้องฟ้าในกระจกเงา นางเงือกปรากฏตัวขึ้นและร้องเพลงกล่อม จนลีอาเกือบหลับ แต่กริมเบิลเตือนว่า ห้ามฟังเพลงจนเพลิน ไม่งั้นเจ้าจะหลงอยู่ในฝันตลอดกาล การเดินทางเต็มไปด้วยความพิศวง แต่ก็น่าหวาดกลัวเช่นกัน
เมื่อพวกเขามาถึงหน้าหุบเขาเร้นลับ มีอสุรกายเห็นยักษ์โผล่ออกมาขวางทาง มันมีดวงตาสีเพลิง และเสียงก้องดังสายฟ้า ไม่มีใครผ่านไปได้ เว้นแต่ตอบปริศนาของข้า ปริศนาที่อสุรกายถามคือ สิ่งใดที่มองไม่เห็น แต่ทุกชีวิตล้วนมี และมันติดตามเราไปทุกหนทุกแห่ง เหล่าคนแคระสับสน บางคนตอบว่า ลม บางคนตอบว่า เวลา แต่คำตอบไม่ถูกต้อง ลีอาหลับตาคิด แล้วพูดว่า มันคือ เงา สิ่งที่อยู่คู่กับเราเสมอ อสุรกายเฝ้าประตูหัวเราะดังสนั่น ก่อนถอยให้ทางไป เด็กมนุษย์ เจ้าฉลาดนัก ไปเถิด ผ่านไปได้ พวกเขาเข้าสู่หุบเขาเร้นลับ ที่มีวิหารโบราณตั้งอยู่กลางหุบเขา ด้านในมีอัญมณีแห่งหัวใจ เปล่งแสงอบอุ่นเหมือนดวงอาทิตย์ แต่ยังไม่ทันที่ใครจะได้แตะต้อง พื้นดินก็สั่นสะเทือน มังกรดำโบราณที่เฝ้าวิหารตื่นขึ้น มันพ่นไฟสีม่วงใส่พวกเขา คนแคระรีบใช้ค้อนวิเศษทุบก้อนหินป้องกัน ลีอารีบยกโล่ทองคำโบราณขึ้นกันเปลวไฟ เธอตะโกนว่า เราอย่าหนี ต้องช่วยกันสู้ไปพร้อมกัน การต่อสู้นั้นยาวนานและดุเดือด จนกระทั่งลีอามองเห็นในแววมังกร มันไม่ได้โกรธ แต่กำลังเศร้า เธอจึงลดอาวุธลงแล้วพูดว่า ท่านกำลังปกป้องอัญมณีใช่ไหม เราไม่ได้มาแย่ง เราแค่ต้องการเรียนรู้ มังกรชะงัก และเปลวไฟก็ค่อยๆ มอดลง มังกรยอมให้ลีอาเข้าไปใกล้อัญมณี เมื่อเธอแตะมัน แสงอ่อนๆส่องออกมา และปรากฏภาพในใจของเธอ ภาพครอบครัวและหมู่บ้านที่เธอรักกำลังอยู่กันอย่างมีความสุขและปลอดภัย ลีอากล่าวคำปรารถนา ขอให้หมู่บ้านของข้าและทุกชีวิตมีความสงบสุขตลอดไป อัญมณีเปล่งแสงสว่างเจิดจ้า ก่อนแตกออกเป็นเศษเล็กๆ กลายเป็นประกายแสงที่ลอยหายไปในอากาศ ลีอาและคนแคระเดินทางกลับหมู่บ้าน ทุกคนต่างยินดีที่เธอกลับมาอย่างปลอดภัย แม้เธอไม่ได้ถืออัญมณีกลับมา แต่ประกายแสงที่หลุดออกไปนั้น ได้แพร่กระจายทำให้หมู่บ้านและผืนป่าอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง กริมเบิลและเหล่าคนแคระยิ้มพร้อมกล่าวอำลา เจ้าคือสหายแท้ของพวกเรา หากโลกนี้ต้องการความกล้าอีกครั้ง เราจะกลับมา
ลีอายืนมองฟ้าเหนือป่าใหญ่ รู้แล้วว่าการผจญภัยที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่สิ่งมหัศจรรย์ภายนอก แต่คือการค้นพบความดีงาม และความกล้าภายในหัวใจของเราเอง